สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงค่ะ ปิดตลาด สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สามสิบหก ดอลลาร์ ถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็ตาม แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำแต่อย่างใด นักลงทุนยังพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายภาษีสินค้านำเข้าของทรัมป์นะคะ จะมีการเก็บภาษีสินค้านำเข้า สินค้าประเภทไหน แล้วก็จะมีการทำสงครามการค้ากับประเทศไหนเพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ กับประเทศจีนเท่านั้นนะคะ อาจจะกับประเทศอื่นด้วย ตรงนี้จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะคะ ทางด้าน โกลด์แมน แซคส์ เมื่อวานมีการปรับเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำสิ้นปีนี้ เป็น สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ จากเดิม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ โดยให้เหตุผลว่า หนี้สาธารณะของอเมริกาที่เสี่ยงว่าจะเพิ่มสูงขึ้นจะทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย เพิ่มการซื้อทองคำในเงินทุนสำรองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้มีการทำสำรวจ ธนาคารกลางทั่วโลกนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะมีการเพิ่มทองคำในเงินทุนสำรองใน สิบสอง เดือนข้างหน้า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะมีการลดเงินดอลลาร์ ในเงินทุนสำรองในอีก ห้า ปีข้างหน้า ตัวเลขตรงนี้น่าสนใจนะคะ ก็ว่าแนวโน้ม ก็คือธนาคารกลางทั่วโลกก็คงลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ แล้วก็เพิ่มการซื้อทองคำในเงินทุนสำรอง ผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์เมื่อวานมีการแถลงนะคะว่าเฟดอาจจะตรึงดอกเบี้ยต่อไปนะคะ อาจจะลดดอกเบี้ยก็อาจจะเป็นในช่วงปลายปีนี้นะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำเมื่อวาน หกจุดแปดแปด ตัน ถือว่าเยอะนะคะ สำหรับคืนนี้จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุด ซึ่งก็เป็นการ เปิดเผยในการประชุมรอบที่ผ่านมาเดือน มกราคมนะคะ ก็ ครั้งนั้นก็ตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะ แต่ว่าการเปิดเผยก็อาจจะทำให้ ทราบมุมมอง ของเจ้าหน้าที่เฟดในรายละเอียดที่มากขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มดอกเบี้ยในอนาคตนะคะ ก็คงน่าจะไม่ได้มีผลกับราคาทองคำนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อาจจะเห็นบอกว่าก็ยังไม่ต้องรีบรอลดดอกเบี้ยนะคะ ส่วนคืนนี้สองทุ่มครึ่งสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการก่อสร้างบ้านเดือนมกราคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดสี่หก ล้านยูนิต การเริ่มสร้างบ้านเดือนมกราคมตลาดก็ประเมินว่าจะลดลงเช่นเดียวกันนะคะเหลือ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านยูนิต ซึ่งถ้าเกิดออกมาแย่ก็อาจจะมีผลกับราคาทองคำบ้างนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญมาก สำหรับแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างหลังจากที่เมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงนะคะแล้วก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันสองวันติดค่ะ แต่ว่าในที่สุดก็คิดว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะหรือช้าที่สุดสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบ all time high เดิมที่ สองพันเก้าร้อย สี่สิบสอง ดอลลาร์อยู่ แนวรับ สองพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน น่าจะยังแข็งแกร่งนะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดผ่านขึ้นไปได้ให้แนวต้านถัดไป สองพันเก้าร้อย ห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน เจ็ด ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท แนวรับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท สี่หมื่นหกพัน สี่ร้อย บาท แนวต้าน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาท และ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ก็คิดว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นจะขายทำกำไรวันนี้ออกมาบ้างก็ได้ แต่ว่า ก็คิดว่าถือต่อไปได้นะคะ อาจจะขายทำกำไรที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ แต่ว่า ถ้าเป็นลงทุนระยะยาวนะคะ ก็ถือต่อไปได้นะคะ ยังมองว่าแนวโน้มราคาทองคำยังสดใสอยู่ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อที่ สองพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ โกลด์ไลท์ฟิวเจอร์ซื้อที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย สี่ สตางค์นะคะ สามสิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ ถือว่า เคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนเท่าไหร่ นะคะ ระยะสั้นเงินบาทให้แนวรับ สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์นะคะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ